ขณะนี้นะครับผมรายงานข่าวอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับในงานวันดอกป๊อปปี้บานเต็มทุ่งรังสิตซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ของทุกๆปีนะครับ
เนื่องจากมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นมหาวิทยาลัยที่ตระหนักถึงความสำคัญของวันทหารผ่านศึกและความเสียสละของทหารที่มีต่อประเทศชาติ จึงจัดงานวันดอกป๊อปปี้บานเต็มทุ่งรังสิตขึ้นเป็นครั้งที่ 3 โดยได้รับเกียรติจากดร.พงษ์พัฒน์ อนุมัติราชกิจ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยรังสิต เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ทั้งนี้ ภายในงานนอกจากจะมีจำหน่ายดอกป๊อปปี้เพื่อนำรายได้มอบให้ครอบครัวทหารผ่านศึกแล้ว ยังมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับความหมายของดอกป๊อปปี้และความสำคัญของวันทหารผ่านศึก การสาธิตทำดอกป๊อปปี้จากผู้แทนมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชนูปถัมภ์ และการแสดงของนักศึกษาสาขาการประชาสัมพันธ์ คณะนิเทศศาสตร์ ณ บริเวณหน้าอาคารอุไรรัตน์ อาคาร 1 มหาวิทยาลัยรังสิต กิจกรรมการเดินแบบของนักศึกษาสาขาประชาสัมพันธ์ คณะนิเทศศาสตร์ โดยมาในธีมของทหารและดอกป๊อปปี้สีแดงสด
เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของกลุ่มทหารที่ยอมเสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยของเรานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 เป็นต้นไปครับ Chonnatan Miksirakul รายงาน